ถามถึงบ้านนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะบ้านพี่อ้ำไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เกือบเสร็จแล้วค่ะ จริงๆเข้าอยู่ได้แล้ว เข้าไปอยู่มาแล้ววันหนึ่ง
อืมแต่ว่าแอบเซ็งเรื่องที่แบบมีปัญหาอะไรงี้
ตอนนี้ที่บ้าน
ก็ ก็เซ็งหนักเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็พยายามแก้ไขอะไรให้ค่ะ
อืม
พี่อ้ำคะหลังจากที่โพสต์คราวนั้นแล้วฝ่ายเขามีติดต่อมายังไงบ้างไหมคะ
เขาก็ จริง ๆ เขาติดต่ออยู่แล้วค่ะ แต่มันก็ต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะ บ้านมันพื้นที่มันก็เยอะ เขาอาจจะมองไม่เห็นบ้าง อย่างเงี้ย เราก็เข้าใจนะคะ
รับผิดชอบยังไงบ้างไหมคะ
เขาดูแลเต็มที่ค่ะ
พี่อ้ำ
อืม
เดี๋ยวถ้าไม่ดูแลเมื่อไหร่จะมาบอก
ค่ะมี พี่อ้ำมีมี
<laughs> เหมือนว่างบจะบานปลายด้วยเนาะเพราะต้องมี
อ่ามีคนแซวว่า
อ๋อบานแล้วค่ะ
ซ่อมแซม มาแล้ว
มีคนแซวว่าร้อยล้านร้อย
<chuckles>
เออ
ล้านถึงไหมคะพี่
เราไม่สามารถพูด ร ราคาได้เนาะ มันน่าเกลียดอะเนาะ
บานไปเยอะไหมคะพี่อ้ำคะ
ก็บานเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนี้มีเพื่อนๆพี่อ้ำเกณฑ์เพื่อนๆไปช่วยตกแต่งยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อ ไม่ได้เกณฑ์เพื่อน ๆ นะคะ ทุกคนเกณฑ์มาทำความสะอาดกันนะคะ คือจ้างบริษัทมาแล้ว แต่บางทีเราก็ยังตอกนู่นตอกนี่ ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่ เราก็เลยเอาเพื่อน ๆ นั่นแหละ เอากางเกงขาสั้นให้คนละตัว แต่งตัวมากันเต็มเลย ไม่รู้มาทำไมเต็ม ๆ
เออ ๆ ก็
ส่งกางเกงขาสั้นให้ ให้เขาไปทำความสะอาดกัน
ค่าจ้างให้ด้วยไหมคะ
ไม่มีเลย
มาด้วยใจ
ค่ะ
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 อืม อย่างใจจริงเราอยากจะให้แบบเสร็จให้ทันเมื่อไหร่ยังไงไหมคะ?
จริง ๆ ฤกษ์ของอั้มอะ คือที่ ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็น สิบ กว่าปี อั้มย้ายบ้านไม่ได้ เพราะอั้มมีเชื่อถือพระท่านหนึ่งบอกว่า ย้ายบ้านแล้วคุณแม่จะไม่ดี เราก็อยู่บ้านเดิม
อืม
ทั้งที่ ข บ้านก็ยังเล็กอยู่ แล้วของเราอะมันปริมาณมันเยอะมากจนไม่มีที่แล้ว จริง ๆ แล้ววันนั้นเจออาจารย์ช้าง
ค่ะ
อา
มาที่บ้าน อาจารย์ช้างบอกว่า "เฮ้ย ถ้าอย่างงี้ซื้อบ้านใหม่ดีกว่า" พวกนิสัยเดิม ๆ ก็คือจะติดบ้านเก่า
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะซื้อ ได้บ้านข้าง ๆ ได้นู่น ได้นู่นได้นี่ อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกไม่ได้
ค่ะ
เราควรจะซื้อบ้านหลังใหม่เลย
อืม
ก็เลย อะ ย้ายก็ย้าย ย้ายได้พอดี แล้วดวงย้ายได้พอดี ก็เลย
ค่ะ
ดีใจมากสี่
หลัง
วันได้บ้านเลย
ไหนคะพี่อ้ำเห็นว่าแบบชะตาแบบไหน
พ่อแม่ถูกชะตาค่ะ เพราะพ่อแม่อยู่
น้องหมาล่ะคะ มาเรียกน้อง
เสียดายว่าสุดที่รักอั้มจากไป สี่ ตัวแล้วเนาะ เลยไม่ได้ไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน ก็คือมีเหลืออีก สี่ ตัว จะได้ไปแน่นอนค่ะ
มีห้องพิเศษให้สำหรับน้องน้องหมาไหมคะพี่
มีมีค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ที่บ้านก็บ้านหลังเล็กแต่มีที่ให้เขาติดแอร์ตลอด เลี้ยงเหมือนน้องคนหนึ่งเลย
อ๋อ
อืมค่ะพี่อ้ำค่ะพี่แอมมีส่วนช่วยออกแบบหรือว่าเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเลือกอะไรบ้าง
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
ไหมพี่
ทำไมอะคะพี่
เราให้ดิไซเนอร์เขาออกแบบไป เราก็ไม่ได้อะไร เราแค่รู้สึกว่าเราชอบไม่ชอบอะไรแค่นั้นเอง ก็ถามเขาแค่นั้นว่า "สวยไหม ไม่สวยไหม?" อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น
อืม
มีสาวมีซื้อของแบบรับเราขายขึ้นบ้านใหม่
เออ
ยังเลยค่ะ
แต่ว่ารอ รอกระเป๋าใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
รอกระเป๋า
ได้มาแล้ว <laughs>
อืม
ได้ตอนโพสต์นั่นแหละค่ะ สงสัยต้องโพสต์บ่อย
<laughs> เออ
ๆ ค่ะ
อา
อ้ำค่ะมีพี่หนิงแซวตอนเราคุยกับพี่เมย์เรื่องแบบใครจะลงคานก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรคนก็เลยเดาว่า
ค่ะ อืม อา
อ๋อ
จะแต่งงานหรือเปล่า
อื ม
อืม ให้น้องเมย์ลงก่อนเลย
เอ
น้องเมย์ไปก่อนเลย
อ เออ เหมือนข่าวลือเรื่องแต่งงานแบบกลับมาอีกแล้ว
หลายคนบอก
อะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ ต้องเล่นละครรับใช้คุณพี่เออีกอะ ยังไม่ ยังไม่ใช่แน่นอนค่ะ
หลายคนลือว่าพี่อ้ำจะแต่งแบบว่าปลายปีนี้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงแน่นอนค่ะ
อ๋อมีคนบอกว่าพี่แอมไปดูฤกษ์ให้แล้ว
ไม่มี ไม่มีค่ะ แอมไม่ได้ไปเลยค่ะ
อ๋อ ยังไม่มีเนาะ
มี plan ไหมคะ ต้องรับใช้พี่เอก่อนไงคะยังละครตั้งหลายเรื่อง
อืม เหมือนคนอาจจะแบบเชียร์อยากให้พี่อั้มแบบแต่งงานไว ๆ แล้วเนาะ
อ้ำก็อยากบางทีอ้ำก็อยากมีครอบครัวบางทีแต่อ้ำก็อยากทำงานอืมอ้ำยังตัดใจไม่ได้กับการทำงานของอ้ำ
ส่วนตัวพี่อ้ำพร้อมยังเอ่ย
จะพร้อมก็พร้อมไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมมันมันหลายอย่างอะค่ะคือถามอีกทีอ้ำก็อึดอัดนะไม่ใช่อ้ำไม่อึดอัดแต่อ้ำก็อยากทำงานเนาะ
อืม
ละครตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
คนจะถามว่าอ้าวแต่งงานก็ทำงานได้สถานะคุณไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ละครตอนนี้เป็นไงบ้างคะต้องไปถ่ายที่ต่างจังหวัดตลอด
อืม
happy มากค่ะเพราะว่าถ่ายกันตนาสตูเขาแอร์เย็น <laughs> ชอบมากชอบไปมากชอบไปถ่ายละครเรื่องนี้มากค่ะ
ใกล้ได้ชมกันหรือยังคะ
คะ
ใกล้จะได้ชมกันหรือยัง
ตอนนี้ก็ไปได้เยอะมากแล้วค่ะแต่ก็เหลือถ่ายรุ่นลูกยังไม่ได้ถ่ายรุ่นแม่เนี่ยถ่ายละ
อืม ยังต้องมีไปถ่ายต่างจังหวัด อะไรอย่างงี้อีกไหมคะ?
มีค่ะมี
พี่อ้ำค่ะเห็นพี่พี่แอมไปทำบุญวัดท่าไม้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เป็นเสริมสิริมงคลหรือยังไง
ไม่ค่ะหลวงพี่ท่านบอกให้ไปเราก็เลยไปค่ะ
อืม
จริงๆเราชอบแบบว่าอยากทำบุญอยู่แล้วถ้าว่างก็อยากจะไปอย่างเงี้ย
สงกรานต์ล่ะคะพี่อ้ำค่ะมี plan ยังคะพี่ปีนี้
ไปก่อนสงกรานต์สงกรานต์ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าปีที่แล้วน้องสุดที่รักที่ตายไปอ่ะตายวันที่สิบสี่เมษาเราก็เลยต้องรีบกลับมาให้ทันสิบสี่
พี่อ้ำ
ทำบุญ
ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศคะ
ต่างประเทศค่ะ
ไปหลายวันไหมคะพี่?
ไม่หลายวัน
ไปแล้ว
ไปห้าหกหกวันหลายวันไหมไม่ไม่ไม่เนาะ
ที่ครอบครัวหรือที่เพื่อนๆคะพี่อ้ำคะ
เพื่อนอีกแล้วค่ะ
ไป ไปที่ไหนอะ
หกคน
ฝรั่งเศสเหมือนเดิมไหมคะพี่
ไปที่ไหนอะคะ?
ฝรั่งเศสค่ะมีปุ๊กลุกไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะโอ
โอ
พี่อ้ำอย่างล่าสุดมันมีเพจจะบอกเอาลงว่าพี่อ้ำเป็นถูกพูดถึงมากที่สุดฝ่ายหญิงอะไรอย่างเงี้ยในเพจพันทิปอะค่ะเออบอกมีกระทู้ในพันทิปมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำรู้สึกไงบ้าง
เคเนาะ เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่ากระทู้ดีไม่ก็ไม่ดี
เป็นกระทู้ที่แบบแชร์ผลงานอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าดีไม่ดีก็ขอบคุณมากๆค่ะที่นึกถึงอ้ำค่ะ
เออ เออเกือบแบบประมาณหมื่นหมื่นหมื่นกระทู้เลยอะค่ะอย่างเงี้ย
เหรอคะโอ้โหก็ดีใจนะคะ
เออ เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมชม
<laughs> มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่แบบไปคอยไปตั้งกระทู้ให้พี่ไหมคะในนั้น
ก็ก็ฝากเรื่องดีๆเนาะฝากอะไรที่น่ารักน่ารักของอ้ำและของคนอื่นแล้วกันนะคะ
เออ เออ